สรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาณวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คือเรื่องนี้มันดูเหมือนจะเป็นการปะทะกันเรื่องเขตแดนธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ย มันมาจากการที่ไทยเราไปกวาดล้างเครือข่ายอาชญากรรมไซเบอร์ครั้งใหญ่เลย ประเด็นสำคัญที่คุณต้องรู้มีอยู่ สาม ข้อครับ ข้อแรกเลยนะ การสู้รบตอนนี้มันดุเดือดมาก แล้วก็ขยายวงไปหลายจังหวัดแล้วครับ มีการใช้อาวุธหนักตอบโต้กันไปมาตลอด ฝั่งกัมพูชาก็ยิงจรวดใช้โดรนบุกเข้ามาในไทย ส่วนเราก็ส่งเครื่องบินขับไล่กับปืนใหญ่ไปทำลายฐานที่มั่นของเขา ซึ่งน่าเศร้าคือ ก็มีทหารไทยเราเสียชีวิตและบาดเจ็บด้วย ต่อมาข้อที่ สอง มาดูที่ต้นตอของเรื่องกันบ้าง ชนวนหลักๆ เลยก็คือ ไทยเราไปยึดทรัพย์สินเกือบหมื่นล้านบาทของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งมันไปเชื่อมโยงกับคนใหญ่คนโตในกัมพูชาพอดีครับ เรื่องนี้ก็สอดคล้องกับรายงานของ ยู เอ็น โอ ดี ซี เลยนะ ที่เขาบอกว่ากัมพูชากลายเป็นศูนย์กลางแก๊งหลอกลวงออนไลน์ระดับโลกไปแล้ว และสุดท้ายครับ ข้อที่ สาม ผลกระทบมันไปไกลกว่าในสนามรบเยอะเลย ประชาชนหลายหมื่นคนต้องหนีออกจากบ้าน โรงเรียนกับโรงพยาบาลเป็นพันแห่งต้องปิด และที่สำคัญ กัมพูชาตอบโต้ด้วยการสั่งห้ามนำเข้าน้ำมันจากไทยทั้งหมด ซึ่งปกติเขาพึ่งเราเยอะมากนะ งานนี้อาจจะเจอกับวิกฤตพลังงานได้เลย สรุปง่ายๆก็คือ การปะทะครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องพรมแดนครับ แต่มันคือภาพสะท้อนของปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ ที่กระทบความมั่นคงและชีวิตคนในภูมิภาคเราแบบเต็มๆ